สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ หะดีษโดยอาจารย์ไฟซอลอยู่เป็นสุข
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พี่น้องที่ ติดตามแล้วก็รับชม เรื่องราวของ อิสลามทุกท่านนะครับ การดำเนินชีวิตของ พี่น้องมุสลิม เราเองต้องลำดับความสำคัญของชีวิตเรา ให้ได้มากที่สุด ว่าในชีวิตเรา เราต้องให้ความสำคัญกับเรื่องใด มากกว่ากัน ความสำคัญที่เราคิดเอง และเราเข้าใจเอง มันเป็นความสำคัญที่ ถ้าเราไม่ได้เอาอันอิสลาม มาเป็นกรอบในการดำเนินชีวิตหรือ มาไล่ความสำคัญเมื่อไหร่หรือมาเรียงความสำคัญเมื่อไหร่เนี่ย ชีวิตเราก็จะเป็นชีวิตที่ ไม่ประสบความสำเร็จ นะครับไม่ว่าจะดุนยาหรืออาคิเราะห์ เพราะอิสลาม สอนกับพวกเราว่า เราต้องรู้ว่าใครในชีวิตเรา สำคัญมากที่สุด ที่เรียกว่า เบอร์หนึ่ง และใครที่จะต้องเป็นเบอร์สองในชีวิตเรา ใครจะต้องเป็นเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์หก ในชีวิตของพวกเรา ถ้าเราไล่เรียงลำดับความสำคัญเหล่านี้ไม่ถูกหรือเราคิดเองเออเองเมื่อไหร่ บางที ความคิดของมนุษย์ก็จะ หลากหลาย มีมุมมองที่แตกต่างกัน บางคน ให้ความสำคัญ กับภรรยามากกว่า พ่อแม่ หรือบางคนให้ความสำคัญพ่อแม่ เป็นอันดับหนึ่ง จนบางครั้งเรียกว่าเลยเถิดจากความเป็นพ่อเป็นแม่ไป เพราะมนุษย์ถ้าเราคิดเอาความคิดเหล่านี้เข้ามา จากตัวเราเองจากมุมมองเราเองแน่นอน มันก็จะแตกต่างหลากหลายกันไป ฉะนั้นอัลอิสลามจึง ถูกส่งมาเพื่อให้มนุษย์ ได้เรียงความ ลำดับความสำคัญของเราว่า ในชีวิตเรา จะต้องให้ความสำคัญ กับใครเป็นอันดับแรก แล้วก็ใครเป็นอันดับ รองลดหลั่นลงมา จากอายะอันนิสะ นะครับที่ อัลลอฮ์กำลังบอกกับพวกเราว่าในชีวิตเรามีบุคคลที่ มีความสำคัญกับเรามากมาย บางคนให้อาชีพการงานเรา บางคนให้ ตำแหน่ง บางคนให้ กำเนิด นะครับบางคนให้ ทรัพย์สินมากมาย ในชีวิตเราถ้าเราไม่มีกรอบวางเอาไว้บางทีเราก็สับสนในชีวิตเราแล้วเราก็เดิน ตามกรอบความคิดของเราโดยที่ บางครั้งไม่ถูกต้อง อัลลอฮ์จึงส่งอายะนี้ขึ้นมา เพื่อให้เราได้เรียงลำดับความสำคัญในชีวิตเราก่อนว่า ใครจะเป็นบุคคลที่ เราต้องให้ความสำคัญ มากที่สุด ในอายะ อันนิสะอายะที่36นะครับซูเราะห์อันนิสะอายะที่36เนี่ย อัลลอฮ์สอนกับพวกเราว่าในชีวิตเรามีบุคคลที่เราเห็นว่าเขาสำคัญกับชีวิตเรา เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเรามากมายเปลี่ยนแปลงฐานะการเงินเปลี่ยนแปลงความเป็นอยู่เรามากมาย ถ้าเราเรียงไม่ถูกเมื่อไหร่ แทนที่เราจะประสบกับความสำเร็จเราจะประสบกับความล้มเหลว ทั้งชีวิตดุนยาและก็ชีวิตที่อยู่ในอาคิเราะห์ อายะไหนครับที่สอนกับพวกเราว่า เรียงให้ถูก ให้ความสำคัญให้ถูก อัลลอฮ์บอกครับว่าวะบุดุลลอฮะชีวิตของพวกเรา อันดับแรก ชีวิตเราจะประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จ ในวันที่เรา เหยียบเข้าดูดุนยาหรือย่างเข้ากายเข้าสู่ดุนยาเนี่ย ถ้าวันที่เราไม่รู้จัก ใครสร้างเรา ใครให้กำเนิดเรามา ใครส่งเรามาบนดุนยานี้เมื่อไหร่ ความสำคัญเหล่านี้มันจะหายไปในชีวิตเรา นั่นหมายถึงอัลลอฮ์กำลังบอกว่าสิ่งแรกที่มนุษย์จะต้องให้ความสำคัญอันดับแรก หลังจากที่เราสามารถลืมตาอ้าปากมีความคิด แยกแยะสิ่งผิดสิ่งถูกได้ นะครับอันไหนดีอันไหนไม่ดีอันไหนอร่อยอันไหนเปรี้ยวอันไหนเค็มอันไหนหวาน อันไหนเศร้าอันไหนสุขเนี่ย ถ้าเราไม่รู้จักกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อไหร่ชีวิตเรา ไม่ประสบความสำเร็จ ฉะนั้นอัลลอฮ์จึงบอกว่าวะบุดุลลอฮะ สิ่งแรกก็คือต้องรู้จักอัลลอฮ์ ด้วยกับการรู้จักในการซีโรราบ ความคิดเราความเชื่อเรา การงานเราพฤติกรรมเราทั้งหมดนั้นหนึ่งต้องจบที่อัลลอฮ์ก่อน อิบาดะห์ที่เราทำทั้งหมดบนดุนยา ให้ดูก่อนว่า เป็นอิบาดะห์ที่อัลลอฮ์บอกหรือเปล่า และสิ่งหนึ่งที่อัลลอฮ์กำลังบอกกับพวกเราอีกอันหนึ่งก็คือว่า มันมีมนุษย์หลายหลายกลุ่มที่ เคารพอัลลอฮ์ด้วยแล้วก็ตั้งภาคีด้วยเคารพอัลลอฮ์ด้วยแล้วก็เคารพสิ่งอื่นด้วย เคารพอัลลอฮ์ด้วยแล้วก็เคารพวันที่1ด้วย วันที่15ด้วย วันที่จะแต่งงานด้วยวันที่จะ ตายด้วย วันที่จะ นิกะห์ด้วย หมายความว่ายังไงครับหมายความว่ารู้จักอัลลอฮ์แต่ก็ยังพึ่งหมอดู รู้จักอัลลอฮ์ก็ยังพึ่งดวงดาวรู้จักอัลลอฮ์ก็ยังพึ่งฤกษ์งามยามดีรู้จักอัลลอฮ์ก็ยัง พึ่ง สิ่งที่ คิดว่ามีอำนาจ ที่เราเรียกว่าการงานที่ ชิริก ตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นคนที่รู้จักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงเนี่ย เขาจะไม่พึ่งสิ่งอื่นใดหรือเชื่อสิ่งอื่นใด ยกเว้นจะต้องเป็นความเชื่อที่อัลลอฮ์บอกแล้วก็รอซูลบอก เมื่อรู้จักอัลลอฮ์เป็นอันดับแรกเมื่อไหร่ชีวิตเรา สิ่งข้อที่สองมันจะตามมา แต่ถ้าข้อหนึ่งเราพลาดเมื่อไหร่ครับ ข้อสองมันเกิดขึ้นมาได้แต่มันก็จะเกิดขึ้นใน มุมมองที่มันค้านต่อ หลักการของศาสนา บางคน เอาอันที่สอง เป็น อันที่หนึ่งสลับตำแหน่งเมื่อไหร่ เราก็จะเห็นผู้คนมากมายในสังคมที่ตัวเองเป็นมุสลิมแล้ว ยังทำพฤติกรรมที่ค้านต่อหลักการของศาสนา เพราะคนบางคน ไม่รู้จักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ก็ยังทำดีกับพ่อแม่ ยังไงครับที่เรียกว่าทำดีกับพ่อแม่รักพ่อแม่รัก พ่อรักแม่ บางทีก็พาแม่เที่ยว ใช่ไหมครับในเทศกาลต่างๆซึ่งเทศกาลเหล่านั้นบางทีก็ถูกต้องตามหลักการศาสนาอิสลาม และบางเทศกาลก็ค้านต่อหลักการของศาสนาอิสลามเพราะเขาคิดว่าอะไรครับเราต้องให้ความสำคัญกับพ่อกับแม่ แต่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับคำว่า ผู้สร้างหรือพระเจ้า เขาจึงเอาพ่อเอาแม่ไปเที่ยว ในแหล่งที่เป็นอบายมุขได้ บางคน นะครับเห็นพ่อเห็นแม่ ในวัยที่ชราภาพอยากจะให้ก็กระชุ่มกระชวย ก็ซื้อชุด ที่มันขัดต่อหลักการศาสนาอิสลามให้ใส่ ซื้อสิ่งที่ ขัดต่อหลักการศาสนาอิสลามให้พ่อแม่ดื่มให้พ่อแม่กิน อยากให้พ่อแม่แข็งแรงก็ซื้อเครื่องดื่มชูกำลังมากมายในท้องตลาด ที่บางทีก็ไม่คำนึงว่าสิ่งเหล่านั้นมันจะฮาลาลหรือมันจะฮารอม ด้วยกับความรักของพ่อแม่ เพราะเขาเอาพ่อแม่เป็นใหญ่ในชีวิตแต่เขาไม่ได้เอาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาเป็นใหญ่ แต่อิสลามบอกว่า หนึ่งต้องรู้จักอัลลอฮ์ แล้วตามด้วยกับคำว่าพ่อแม่ ต่อมาลำดับที่3ที่อิสลามให้ความสำคัญรองลงมาก็คือ เครือญาติบิดินกุรบา เครือญาติเราครับ ต้องเอาพี่เอาน้อง เอาลุงเอาน้าเอาอาทั้งหมดนะครับหลังจากที่เราดูแลสองท่านนี้เรียบร้อยแล้ว ดูแลอัลลอฮ์แล้วคำว่าดูแลอัลลอฮ์คืออะไรครับก็คือปฏิบัติตามสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ ดูแลพ่อแม่ ดูแลพี่ป้าน้าอาจนกระทั่งสามารถลืมตาอ้าปากได้ใช้ชีวิตได้ ต้องดูแลคนที่เป็นยาตามาคนเด็กกำพร้า เป็นลำดับที่4ในชีวิตของเรา วัลมาซากีนบางคนอาจจะไม่ใช่กำพร้าครับแต่ขัดสน ยากจน นะครับ ก็ต้องดูแลคนเหล่านั้น ต่อมาก็คือวันจาริดิลกุรบา และก็ต้องหลังจากที่ดูแลคนยากคนจนแล้ว ก็ต้องดูแลเพื่อนบ้านของเราให้ดี ที่เป็นบ้านใกล้เรือนเคียง และเพื่อนบ้านที่อยู่ไกลถัดไป นะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่อิสลามกำลังสอนว่าชีวิตเราถ้าให้ความสำคัญ ได้อย่างถูกต้องกระบวนความเมื่อไหร่ เราก็จะเป็นบุคคลที่ มีชีวิตที่มีบารอกัตในชีวิตของพวกเรา ฉะนั้น สิ่งหนึ่งที่อิสลามสอนตรงนี้นะครับนั่นก็คือเรื่องราวของ ญาติที่เราเรียกว่าเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านเป็นเพื่อนบ้านที่ อิสลามบอกว่าอะไรครับญาติแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกัน คำว่าญาติ ที่เป็นเพื่อนบ้าน บ้านใกล้เรือนเคียงในที่นี้อายะกุรอานบอกว่า ไม่ใช่เพื่อนบ้านที่อยู่ ติดกับประตูรั้วเราอย่างเดียว คำว่าเพื่อนบ้านที่ใกล้เคียงหมายถึงใกล้เคียงในเรื่องของศรัทธา ก็หมายถึงเพื่อนบ้านที่เป็นมุสลิมก่อนให้ดูแลเพื่อนบ้านที่เป็นมุสลิมเป็นอันดับแรกก่อน เพราะเขามีกะลิมะห์เดียวกับเรา วันจารินจูนูบีหมายถึงเพื่อนบ้านที่ไม่ใช่พี่น้องมุสลิม ที่เขาไม่ได้มีความเชื่อเดียวกับเรา นะครับ ท่านชะบี ได้อธิบายคำนี้นะครับบอกว่าอันจาริซิลกุรบาหมายถึงอัลมัรอะห์ ก็คือเพื่อนบ้านโดยเฉพาะเพื่อนบ้านที่ เป็นสตรี เพื่อนบ้านที่เป็นแม่ม่ายเพื่อนบ้านที่ผัว เสียชีวิตหรือสามีเสียชีวิต หรือเพื่อนบ้านที่เป็นเด็กกำพร้าที่เป็นผู้หญิง คนเหล่านี้นะครับจะต้องให้ความดูแลเป็นพิเศษ ฉะนั้นเอง อายะกุรอานจึงสอนกับพวกเราถึงเพื่อนบ้าน ที่มันมีความสำคัญกับชีวิตเรา ด้วยเหตุนี้เองนะครับ เราต้องดูในอายะที่อิสลามสอน นะครับว่าเพื่อนบ้าน ในหลักการของศาสนานั้น อย่างไร ในหะดีษนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบทหนึ่งได้บอกกับพวกเราบอกว่าอันจาร์ ดิลกุรบา ท่านอิบนุอับบาสได้บอกครับว่าคือยะนีบัยนะกะวะบัยนะฮูกอรอบะ เพื่อนบ้านที่ เรียกว่า มีความสำคัญทางเครือญาติด้วย กับที่เราไล่ไปไล่มาเป็นปู่คนเดียวกันเป็นโต๊ะหยังเป็นกี นะครับอาจจะเป็นลูกพี่ลูกน้องกับเราอาจจะเป็น ใครก็ตามที่มาจากตระกูลเดียวกับเรา ส่วนเพื่อนบ้านที่อยู่ห่างออกไปหรือความสัมพันธ์อยู่ห่างออกไปก็คือเพื่อนบ้านที่ไม่ได้เป็นเครือญาติเราเลยไม่ได้อยู่ในตระกูลเราเลย เขาอาจจะย้ายมาจากจังหวัดอื่นแล้วมาปลูกบ้านใกล้บ้านเรา นะครับจากเหนือลงมาอยู่กรุงเทพจากกรุงเทพขึ้นไปเหนือที่สืบไปสืบมาแล้ว เราไม่ได้มีดองกันในเรื่องของเลือดเนื้อเชื้อไขเลย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงสอนกับพวกเรา ถึงความสำคัญของเพื่อนบ้าน ท่านนบีไม่ได้สอนความสำคัญว่าจะต้องปลูกบ้านแบบไหนกี่ชั้น นะครับ หันหน้าไปทางทิศตะวันตกทางทิศตะวันออกนบีไม่ได้สอนเรื่องนี้ หรือนบีไม่ได้ให้ความสำคัญเรื่องนี้แต่นบีให้ความสำคัญกับใครครับ กับเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เรานบีบอกว่ามาซาลาจิบรีนยูซีนีบินจาร์ ยิบรีนเนี่ยพอเวลามาหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จะมาพูดเรื่องเพื่อนบ้านให้ท่านนบีฟัง จะมากำชับท่านนบีว่าดูแลเพื่อนบ้านให้ดีเอาใจใส่เพื่อนบ้านให้ดีนะครับทุกครั้งที่ยิบรีนมาส่วนเรื่องหนึ่งที่ ยิบรีนจะบอกกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่อัลลอฮ์สั่งมา ก็คือเรื่องของเพื่อนบ้านฮัตตาซอนันตุอันนะฮู ซายุวัรริซุฮูจนกระทั่งฉัน เห็นความสำคัญของเขา มีบทบาทมีโอกาสที่จะได้รับมรดกเสียด้วยซ้ำไป หมายถึงให้ความสำคัญเหมือนกับเป็นลูกเป็นหลานเป็นพี่ป้าน้าอากัน ในหะดีษของอิหม่ามบุคอรีมุสลิมนะครับ นักชะรอฮ์ หะดีษได้บอกว่าฮัตตาซอนันตุ จนกระทั่งท่านนบีคิดว่าอันนะฮูซายะญะอะลุ ละฮูนะซีบันฟิลมีรอสจนกระทั่งว่า ท่านนบีคิดว่าเขาน่าจะมีโอกาสกินมรดก เสียด้วยซ้ำไป วายุดคิลูฮูฟีจุมละอัลวารอซะ นะครับหรือรวมไปถึงให้กลายไปเป็นเครือญาติคนหนึ่ง นั่นคือให้ความสำคัญ กับคนเหล่านี้นะครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็สอนกับพวกเราจนพวกเราก็เห็นอยู่นะครับท่านนบีบอกว่าอะไรครับมันกานะยุมินุบิลละ ใครก็ตามที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ วัลเยามินอาคิรและก็วันอาคิเราะห์ พี่น้องครับทำไมนบีจึงบอกว่าวันอาคิเราะห์ เพราะคนเหล่านี้จะมีบทบาทกับเราในการสอบสวนในวันอาคิเราะห์นะครับพี่น้อง เพื่อนบ้านเนี่ย เราจะไปเจอเขาอีกครั้งหนึ่งแน่นอนครับ ในวันที่เราไปยืนอยู่ต่อหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขาจะไปเป็นพยานให้กับเรา ในเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีฉะนั้นนบีจึงบอกว่าฟันยุฮซินอิลาจาริฮี ดังนั้น ปฏิบัติดีต่อเพื่อนบ้านเพราะเพื่อนบ้านจะเป็นพยานกับเราในวันกิยามะห์ ฉันเห็นเขาละหมาดฉันเห็นเขาทำซอดากอฮ์ฉันเห็นเขาอะไรก็ตามเนี่ยวันนั้นเพื่อนบ้านจะเป็นพยานให้กับเรานบีจึงบอกกับพวกเราฉะนั้นการให้เกียรติเพื่อนบ้าน เป็นสิ่งสำคัญ มากกว่าตัวบ้าน การที่เรามองเพื่อนบ้านเราอย่ามองด้วยความอิจฉา นะครับแต่อิสลามมองด้วยกับความเป็นห่วง เพราะท่านนบีได้สอนอาบาดัร ในหะดีษบทหนึ่งบอกว่า ยาอาบาดัร นี่ท่านอบูดัรนะครับอิซาตะบัคตะมะรอกะตันแต่วันใดก็ตามที่ท่านมีโอกาส ทำกับข้าว ทำแกงอะไรก็ตามผัดอะไรก็ตามนี่นะครับฟะอักซิรมาอูฮาเพราะนบีรู้ว่าซอฮาบะห์ไม่ใช่เป็นคนร่ำรวย ซอฮาบะห์ไม่ใช่เป็นคนมีตังนะครับ บางทีกว่าจะได้เนื้อมาสักก้อนหนึ่ง ต้องทำงานหนัก กว่าจะได้แพะมาสักขาหนึ่งนะครับต้องทำงานหนักก็รู้นบีก็รู้ว่าซอฮาบะห์ไม่ใช่เป็นคนร่ำรวยอะไรแต่นบีก็สอนว่าทุกครั้งที่มีโอกาสได้ทำแกง ใส่ไก่ใส่ เนื้อใส่ปลาอะไรก็ตาม ซึ่งแน่นอนว่าคนในบ้านก็กินไม่พออยู่แล้วครับกับบรรดาซอฮาบะห์เนี่ย แต่นบีก็บอกว่าก็ใส่น้ำเข้าไป นะครับ ไอ้เนื้อเราก็เก็บไว้กินได้ไม่เป็นไร แต่น้ำเนี่ยมีโอกาสให้คนอื่นได้กินบ้างนะครับกับรสชาติของเขา ที่อาจจะเรียกว่าวิญญาณไก่วิญญาณเนื้อ ใส่เข้าไป เพื่อเขาเองจะได้มีโอกาสได้ลิ้มรส อาหารที่เราทานนะครับฟะอักซิดนบีก็บอกว่าทำให้เยอะเอาไว้นะครับในเรื่องของน้ำแกง วะตะอาฮัดยีรอนะกันแล้วก็เอาเนี่ยไปแจกเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เรือนเคียงของเรา ในอิหม่ามมุสลิม อีกหะดีษบทหนึ่งท่านนบีก็สอนอบาซัรเหมือนกัน นะครับว่า อิดาตอบัคตะมารอกตันสำนวนเดียวกันก็คือเวลาแกงเวลาผัดหรือทำอะไรก็ตามที่เป็นกับข้าวเนี่ยนะครับ ทำให้มันเยอะเข้าหน่อย นะครับใส่น้ำให้มันเยอะใส่อะไรให้มันเยอะเข้าไป ปลาอาจแพงเนื้ออาจแพงครับผักถูกก็ใส่ผักเข้าไป นะครับน้ำแกงให้มันอร่อยเข้าไว้นะครับแล้วก็เอาไปแจกคนเหล่านี้นี่คือความสำคัญที่พี่น้องเราเองยุคปัจจุบันนี้อาจจะคิดว่า มันหายไปจากสังคมเรา แต่นี่คือคำสั่งจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ให้เรารู้ว่าเพื่อนบ้าน มันสำคัญกว่าบ้านของเราครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ไฟซอลอยู่เป็นสุข ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม